คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำโอเคใช่ไหมเซอร์
เฮียฮะเมียน่ะเบิดเท่านั้น
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
ตอนนี้
ช่อง Canhang channel ครับผมอยู่กับรายการแคนฮ้างออนทัวร์ครับผมมื้อนี้ Canhang ครับผม
เซเวียครับ
แต่ช่าง
สาวสาวน้อย
แต่ช่างนี่มาแล้วมารับแล้ว เอาเพื่อนขึ้นก่อนไอ้เต๋า
แม่หมดนี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ไปด้วยได้ไหมครับนี่
ครับ พี่ก็เข้าไปซอยนั่นแหละมันบอกสิ้นสุดพี่ก็เลย
เหรอ นี่
เออ
อันนี้
สิ้นสุดพี่ก็เลยแบบ
นี่อันนี้พี่หมิวครับผม
รถไฟชิริวเหรอ
พี่หมิวครับ
ครับ
สวัสดีกล้องหน่อยครับ
สวัสดีค่ะโอ้พี่
ครับผม
พี่ไม่พร้อม เดี๋ยวพี่ไม่พร้อม
เดินทางแล้วครับพี่น้องครับผม
เดินทางแล้วค่ะยังหลงอยู่เลยเนาะ
เดินทางแล้ว
จะถึงเปล่าเออวันเนี้ย เอาไปอีกคนบอกว่าจะกลับไม่มีรถให้กลับเนอะทำใจไว้หรือยัง
โอ้ยแกวิ่งกลับพี่
ผมวิ่งกลับ
แกวิ่งกลับ
โอ
แกแก้นักวิ่งแกนักวิ่ง
ย ขี้แตก
ไม่แตกหรอก
ขี้แตก
คอมพิวมีอยู่อย่าไปขี้ใส่ส่งสิ
ขี้แตกวิ่งกลับขี้แตก
ผมหลับตาวิ่งที่อยู่บ้านพี่อยู่ไสก่อน
มันมันมันนับจุดหมายไงพี่จุดหมายเข้าเมืองไงแต่ว่า
บ้านพี่อยู่ไหนนะ
เอาเอาบ้านไหนบ้านเกิด
บอกแล้วบ้านญี่ปุ่นนี่แหละครับ
เอาบ้านญี่ปุ่นอยู่ที่ชิโอบอกให้ถีบจักรยานไปกันไม่พาไป
โย โอ้ปลาขี้ผมอะ ลงเออผม
จริงไง
แกไปขี้หมดนะ
วิ่งไปประจำ
จริงไง
ผมวิ่งไปไอ้สปอร์ตเดโพอะ
แถวไหนแถวไหน แถวไหนนะ
สปอร์ตเดโป
สปอร์ตเดโพอะ
อ๋อใกล้บ้านพี่แล้วอีกนิดนึง
เออใช่ผมเห็นอยู่
เหรอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ตอนผมวิ่งอะเห็นพี่ขับรถผ่านตาผมอยู่ผมจำพี่ได้
ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยบ้านพี่มีป่าหน่อไม้ไปหาหน่อไม้บ้านพี่ไหม
เอาเหรอ
นั่นแน่ใช่ไหม
โอ
ใช
ใช่ไหม่
โอ้ยอยากกินหน่อ
เออผมเห็นว่าแล
มีปลาหอยปลาหน่อไม้มาดิ
้ว
เดี๋ยววันนี้จะทำเดี๋ยวไปช่วยไปเป็นลูกมือนะทำให้
เหรอ
ได้ได้ได้
กินด้วยก็ได้
อุ้ย
ผมก็ว่าแล้วป่าดอกไม้มันคุ้นๆวะ
มีแต่เชฟทั้งนั้นเลย
เออป่าหน่อไม้บ้านพี่เอง
เหรอ
เออ
จริงไม่ได้อยากกินหน่อไม้
นี่มีขึ้นเขาโอ้ยสามคืบ
เออป่าเออเออ เลย เลยไปตรงไปนะเมียนแล้วซ้ายมือใช่ไหมพี่
ซ้ายมือ
นั่น
เป็นบริษัทเดนโซ
เออ
ไปไหนอ่ะ
เมื่อคนเทือนกักเดี๋ยว
เอาละครับผมพี่น้องฮอดบองฮอดบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังถอยรถนะครับผม โอ้โซเฟอร์เฮาสุดยอด
เซิร์ฟเฟอร์มิวครับ
โซเฟอร์หมิว
มาแล้วต้องได้ขี่ใส่เงินลาวเขา
กี่เดียว
ลงก่อนไหมหนู
ต้องขี่ ต้องขี่ใส่
ประมาณนั้น
ไปเขาลงไป
ลงกันก่อนอ่ะ
โอเคโอเคครับ
ไปอืดทุนเนาะ
แป๊บหนึ่งนะพี่นะ นี่จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านบ้านบ้านอยู่ตรงไหนพี่นี่
นี่หลังเรา
อ๋อนี่เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตลอดแท้ ยังไงก็ไม่อาตรวจโอ้ยบออย่าลืมมาถ่ายแม่ครัวนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้นี่แม่พี่ไม่เอาพี่พี่มีของพี่มาพี่อะไรอะไรพี่ไม่แย่จมูกอะจมูกปลอมทำแพง
นี่ตัว มันคือสวักปะเนี่ย ที่แย่จมูกเหรอ
สวัสดีครับ
แย่ไปไหนสวัสดีครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
ผมไม่แย่เลยไหมอ่ะ
แล้วพี่ห่อผ้าขนหนูมาทำไมเนี่ยไม่เป็นไรแย่แย่เล่นเล่นที่ไหนก็ได้
เพิ่งฉีดวัคซีนมา
อย่าเล่นเล่น
โอ้ย
อ๋อให้เขาดูเหรอ
หนาวทำแป๊บนึงลูกหลานมีหลาน
อ๋อ
ได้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 
มีหลานมีเด็กๆเยอะเด็กมาเด็กมา
โอเคครับโอเคครับ
ขวดหนึ่ง
เอาละครับผม
โอ้มันก็
ต้อง ตรวจก่อน
ตรวจก่อน
ตรวจก่อนเนาะ
เข้างานนะคะ
โอเคโอเค
วันนี้แขกมาบ้านขอตรวจหน่อยนะคะ
โอเคครับผม
อย่าแรงแรงแรง เอ้ยเข้าไปอีกเข้าไปอีกอีกหน่อยอีกหน่อย
เขาค่อยเข้าลึกลึกแค่ไหนพี่
บึง
พยาบาล
อ่า
อ่า
โอเค
เอาไอ้ไอ้
เร็วเอาดิเบิร์ด
อย่า
โอเค
โอ้น้ำตาจะไหลออก
นี่ไงขีดหนึ่ง
โอเคครับพี่น้องครับผมผ่านครับผม
ขีดหนึ่งเนี่ยไงอ้าวขีดหนึ่ง
ติดไม่ติดไม่รู้เลยมาฮอดอ่ะ
เข้าบ้านมันก่อนไหม
เข้าบ้านเหรอ
ร้อน
เอา
เหรอผมมาตลอด
เข้าบ้านก็ได้มันร้อนใครจะย่างหรือยังไงหรือจะเอาไงกัน
จะลวกใช่ไหม
พี่พี่ไม่ไม่ลวกนะหอยแครงพี่ไม่สู้พี่กินได้
สามสิบวิ
ปล่อยให้บี้เฮ็ดงานไปครับ ผมนั่งเล่นเกมนอนท่าครับ
เอาเอาตามใจเธอไม่ต้องถามพี่ว่า
ได้ได้
แน่
อันนี้ อันนี้
พี่เหมียว
พี่หมิวครับ
พี่หมิวค่ะสวัสดีค่ะ เจ้อ้อยเจ้อ้อย
เจอ้อย
อันนี้คนสวย
อันนี้แหละครับผม
พี่พลอยจ้ะ
พี่พลอยนี่ฮะ
พี่เต๋าค่ะ
สีครับสี สีเบียร์ครับสีเบียร์เป็นอัญญาครับ
เอ้าใครจะไปเอาหอยแครงพี่พลอย
เอาอยู่ไหนพี่
แครงอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าไอ้ตรงก๊อกน้ำ
อ๋อ ที่ไม่เสีย ใช่ ทุกคนอ๋อ
นู่นนะตรงนู้น
ยืมรองเท้าแตะได้ไหมครับ
เออได้ได้ได้ใส่ได้หมดเลย
เทเทใส่เลย
อันนี้หอยแครงครับพี่น้อง อืมกลิ่นสดมาก สดๆเลยว่ะ
กระเทียมมีไหมกระเทียม ใบมะกรูดมี
เราเราจะทำอะไรกินบ้างพี่
มีต้มแซ่บ
มีต้มแซ่บ
แค่ไม่ แค่ไม่
อ่า
ยังยังไม่
อัน
ยังไม่ได้ต้มก็แซ่บแล้ว
เอ้ย
แซ่บแซ่บ เจ้าของบ้านแซ่บสุด
นี่
เราใส่
อันนี้เป็น อ่า
พรุ่งนี้อีกวันก็ยังไหวนะ
มองเขาสีปิกนิกกันนะครับผมเพราะว่า
อย่าท้อแล้วกัน
ยำ
เวลากินก็อย่าท้อ
ยำเว้นมัน มันสีห้อนเนาะก็เลยเข้ามาทางในบ้าถูกจัดสถานที่ได้การดีมา
ไม่ได้ซื้อโซดามาบอกห้าขวดหน้าบ้านนะไม่มีใครยกมาเหรอหนุ่มน้อยไปยกโซดามาสิ
เอา ผมไม่เห็นมันอยู่มองไหน
มีคู่แฝดคู่แฝด
รูปแบบ
คู่แฝด
เอาละครับผม
ไหนช้อนช้อนช้อนอยู่นี่ช้อนอยู่นี่
เมนูเฮามื้อนี้หอยแครงครับพี่น้องหอยแครงแจว
แต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลย
แบ็ค เราแบ็ค
เอาละครับผมนี่คือโอ้เสริมถึง
แข็งแล้ววะ
พอครัวเฮาครับผมโอ้เป็นไงครับพี่
เหมือนกันแล้วมันจะไม่ อร่อยมากค่ะแซ่บมากค่ะ
อร่อยมากโอเค
แซ่บเหมือนคนทำเลยเนอะ
อันตอนนี้เฮากำลัง รอสักครู่นะครับผมรอทีมงานนะครับไอ้แค่มาเตรียมของนะครับเตรียมของเตรียมยังไว้ โอ้อยากชิมมา
เฮ้ย
ด้วยกันครับพี่
เธอ เธอช่วยออกแบบกลางร่มที่มันไม่ร้อนให้หน่อยได้ไหมเนี่ยไอ้ปอยมันก็ได้แค่เนี้ย
โอ้ ไปไหมวิศวะนะ
วิศวะวิศวะ
คือคือคือกลางคือกลางให้มันไม่ร้อนมาได้ไหม
เออ
ทำได้ไหม
พี่พี่ สีได้ไหนนอกมาเลย
ถ้าถ้าอีตัวนี้มันจะย้ายออกมานี่หรือว่ายังไง
อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่
อดทนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกเนี่ยมันมันก็ร่มแล้ว
อดทน
อดทน
อืมหอย
เออไม่น่าบอกเลย
หอย แบบ แล้ว
เจ๊
ใช่
ฮะ โอ้ยมันสุกแล้วเหรอคุณนาย
อืมบาร์บีคิวครับพี่น้องครับผม
เอาสุกๆเด้อ
บาร์บีคิวแซ่บๆครับวันนี้
โอ้ยนี่มันยังแดงอยู่เลยนะ
อักได้อยู่
จูโก
โกจี
มาด่าใกล้
มาดามาดา
ยังสุกสุกหรือยัง
จะเปล่ามันว่า ยังมาสู้กูสั่น แปล แปลให้เพิ่นฟัง
เอาใหม่ๆ
เอาใหม่ๆ เพื่อนเพื่อนเข้าใจอยู่เลย
เข้าใจ
เพื่อนเอาใหม่ๆ
เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ภาษาญี่ปุ่น
เพื่อนเอา
พี่ก็เลยได้ภาษาไทย
เอาใหม่ๆ
เพราะเพราะว่า
เอาใหม่
เราไปอยู่ไทยเกือบสี่ปี
อ๋อ
บึงใหญ่มากพร้อมกันนี่ล่ะ
โอ้สวัสดีด้วยสิ
ภาษาไทยอะไรหมด
แม่นบ่ ไทยกูว่าคาริมัสกา บอกกันมาเจ๊ก็จะตัวกันได้เลย
ๆอย่าแกล้ง
เหรอ
เพื่อนแกมีแต่ไทย
เหรอ
เออ
โอ้ลืมแล้ว
อืมไม่ลืมหรอก
อืม เหรอ
พูดกับเมียเจ้าเจ้าทุกวัน
แกบอกว่ามาซื้อเลยแต่ว่าสัน
เจียวเจียวทุกวัน
ลืมแล้ว
เจ้าเจ้าทุกวัน
ว้าวมีหมักฮุ้งพ่อมา
โอ
มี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 
เนี่ย
้
แต่ตำส้มไม่กิน
อุ้ย
มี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 ปลาร้าไหมด้วย
นี่ สมกับ
น
นะ
สมกับี่
อาเจ๊ถือหนูไปเอาที่ปอกมาก่อนให้น้องเขาก่อน
ตัดผมมาอยู่ว่ะ
โอ้โหถ้าบอกมาก่อนนี้มันรีบวิ่งเลยนะ
มะกอ
ฮะ มุ้ยกันนะเธอ
ฮะ
มุ้ย มาดะ
พอพอได้มาครับมูอี้แล้วครับ
ฮะ
อยู่
มันบอกว่า
จุจุ
อีโยอีโย
บอกว่าถ้าดิบเดี๋ยวค่อยมาย่างใหม่
อ๋อ <laughs>
จูเดสจูเดส
จุ
ซอยจูเดส
<laughs> ขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมาสึ
วิเซมา
อืมอย่าเอาเอาไม้ใหม่ไปให้แก
<laughs>
เธอถือนี่ไว้เดี๋ยวเจ๊เอาไม้ใหม่ไปให้แก
เจ๊จะไม่บ่นแล้วพี่
ไม่เบิร์น
เหรอ
โหเนี่ยบริการเดี๋ยวของขาดนะวิ่งซื้อ
เหรอ ว้าย
น่ารักน่ารักจัดน่ารักจัด
ได้กันพี่น้องได้กัน
เดี๋ยวย่อดากดมจักบาท
ของพวกพวกเจ๊กิน
ชิมชิมเลยได้ไหมพี่เนี่ย
ได้ได้ได้
โอเคโอเคนะเดี๋ยวผม
พวกเจ๊กินกันนะแบบเดี๋ยวของขาดนะมีแต่แกนั่นแหละไปซื้อ
ขอชิมนะ ว้ายเจ๊ได้กินไหมน้องอยาก
ได้ได้ได้
กินกินกินถั่ว
น้องอยากกิน
เออกินเลยไม่ต้องเกรงใจนะเธอ
อืม ตามสบายตามสบาย
เพราะว่าถ้าถ้ามันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อย
เมียนไปคิวนั่นกินน้ำฮอต
อืม ว้ายว่ะอย่า
โอ้ยใครทำน้ำจิ้มวะโอ
อืม้
แซ่บ
ครับตอบน้อยหมอยไทยเอว
อืม
อืมเป็นไงเป็นไง
เป็นไง
แซ่บครับ
เป็นไงน้ำจิ้มหอยแครงพอได้ไหม
อร่อยอร่อย
ได้ครับได้
อยู่ที่คนเสียบใช่ไหม
ครับแม่นครับ อยู่ที่คนเสียวคนคนย่าง อ่ะนะครับผมพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศ รูปแบบใหม่นะครับคนไทยนะครับมาพอกันม่วนครับวันนี้บ่ฮู้ว่าสิฮอดยามใดเนาะแต่ว่ากับม่วนถือว่าเพิ่นต้อนรับเฮาแบบอย่างดีครับอันนี้เป็นหอยแครงครับพี่น้อง ลวกสดๆเลยฮะ
หอยทะเล เอามาสดๆเมื่อวานนี้
แม่นบ่สดๆเลย
เอากับเพื่อนเว้าให้ฟังเดี๋ยวผมไปงมมา
อ๋ออันนี้เป็นเอื้อยพลอย
พี่พลอยครับพี่พลอย
พี่พลอยพี่พลอยครับผมโอ้สวยสิได้มายามกันเนาะเอ้ยเนาะ
อ่า แมนเนอะ
ก็ จักไปพอกันจังได๋เมื่อนะ
แมนต้องไปพอกันได้ไหม
เออ สอดปุด เป็น บาร์บีคิวครับผม เขาอยู่วันนี้อย่างให้กินเนี่ย
เอามาเยอะ มากินเลย เอามาเนี่ย
อืม คนข้างในเขาหมัวโยมเนาะ
อืม
เฮ้ย เอาทุกคน
ปล่อยไปห้องกิน
ไอ้
อ่าอ่าคุณชัวนี่เป็นได้อีหยังเนาะมาบัดนี้
ありがとうございますโอ้
ว้าว
เอ้
เย้ขอบคุณครับ
ありがとう。はい、ここ座って。
何飲む？
何飲む？
何飲む
あ
ビール、酒。
อ่านี่เบียร์
みんな、みんな、
เบียร์เบียร์
ビール。
บีรุ
แกกินเบียร์
みんな何飲む？
はい、乾杯みんな。
อ่าคำไป
ありがとうございます。
อ่า
お友達です。
อ่า
はい、ありがとう。
คำไป
はい、乾杯。
乾杯。
はい、座って。
はい。
ちょうど友達で遊び来たから。
うん。え、平気なんから。
平気なんから。
はいそうです
うん。
うん。あ、
二人とも。
あと、お姉ちゃん。
あ三三人です。
สร้างนี่เนี่ย
あと一人の綺麗のお姉ちゃん。日曜から来る。
สร้างนี่เนี่ย
おう。
うん。みんなで、車で乗って。
うん。え、みんなトヨタ関係の
違う違う。
じゃなくて。
トヨタ関係じゃない、ทำงานอะไรเธอ
เออด้านบน เกี่ยวกับกล่องกระดาษครับ
ดันโบรุซูซูกิชิกิ
ของอะไรอ่ะซูซูกิ
ชิกิดันโบรุ
โตโยต้าは関係ない。
うん。
トヨタは部品でしょ。
うん。
これは段ボールだから。
あ、段ボール段ボール
อ๋อそうです。はい。
段ボール作ってるの？
อ๋อそうです。
そうです
へえ。
เอาออกเสียงมือถือผมกิน
ก็พอได้ก็ไม่พูดเลย
ไม่ได้
ดันโบรุก็บอกอยู่ดันโบรุเรางงอย่างไร
日本語あんまりわからないです。
日本日本来て何年？
何年？
あ、今よねん。
โอ้ยงเน่งยังพูดไม่ได้ยงเน่ง
僕僕一年。
あ、僕
一年
一年でもう発音が上手でね。うん。ปีหนึ่งเขายังพูดเก่งนะเธอสี่ปีพูดไม่ได้ พี่ก็จะห้าปีแล้วพี่ก็ยังพูดไม่ได้อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ผมก็ได้แค่พื้นๆนี่แหละ
บอกไปอยู่เลย
ปีห้าปีบอกว่าท่านไหน
เนี่ยคาไล่ทำไปหรือ
うん。
เดินมาหนาวแล้วเนี่ยข้างนอกอ่ะ
ไม่หนาวหนาวตรงไหน
กำลังดีเลยอ่ะ
จังเลยแม่จังซ้ำมือจากเนี้ยโลโลโลเขาไม่หนาว
เป็นบรรยากาศใกล้สิยังมาแรงครับผมกำลังย่าง หัวใจ อันนี้เป็น ทีมงานเขานะครับมื้อแรกนี่เขาสิปาร์ตี้กัน
ให้นอนกับผัวเลยไปผัวกับหมาไปเที่ยวเขื่อนกันไหมล่ะ
อ๋อจะไปดูเขื่อนไปดูบ้านกำลังดัง
อันตรายนะเนี่ยอันตรายอันตรายนะเนี่ย
กาโตกำลังดังเลยไปเขื่อนกันนะ ถ่ายสวยๆหน่อยนะ
ถ่ายถ่ายแบบผอมๆนะถ่ายแบบ
โอ้ ถ่ายยังไงเนาะถ่ายผอมๆถ่ายยังไงพี่ถ่ายให้ผอมๆ
เดี๋ยวเอาผมไป
ต้องสวยนะไม่สวยห้ามลงนะโอ้วันนั้นตกใจเข้าไปเฮ้ยมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
พี่เขายิงจนเอ็นตาขึ้นนั่นน่ะ
อย่าบอกว่าพี่แกก็บอกมาดิ
บรรยากาศตอนเย็นครับ
สวยนะ
ครับสวยมากเลยครับผม บรรยากาศตอนเย็นครับผมสิพากันอพยพแล้ว โอ้ยหนาวแห้ง เบื่อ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 
อันนี้มันก็ไม่ได้เรียกหนาวอันนี้เรียกไกลละไกลละอีกหน่อยนึงไกลละ
เข้า
เฮ้ยหนาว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 
ไอ้พลอยบอกอ้าวออกมาผัดกะเพรา
บรรยากาศตอนเย็นๆครับ เริ่มหน้าหนาวแล้วสิพากันอพยพแล้วครับนะครับผมพี่น้องบรรยากาศยังไม่แรงครับ อาจจะอุ่นอุ่นอัวกันนะ
ไอ้นี่โนโมโตโต
ไม่ยั้งบาทนี่
ไอ้ซาโต
うん。
โต
น้ำตาล
あのオリタソース
オイスターソース。
はい。
これうまい。
うまい。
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 そうですね。
うまい。
うまい。
おいしいですか？
うまい。うまい。
おめでとう。
นี่แม่ครัวเฮา
ถ่ายด้วยไหนล้างจาน
ตาถ่าย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยโอ้ยชี
โออิชิ
美味しいです。
おいしいですか？
はい。辛くない。麺。
อะไรก็ได้แมน
麺麺。
แมนแมน
ใช่ญี่ปุ่นแท้หรือเปล่า ญี่ปุ่นแท้ทำไมมีแม่นแม่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นโดยสำเนียง
ไม่จะขังลืมแล้วนะ จะปิดชัตเตอร์แล้วนะ
เปิดเพลงให้กูฟัง
เออจะขังลืมแล้ว
ปิดอะไรนะ
มันจะขังเราแล้ว
ก็ได้รสชาติ
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ เห็นไหมดีเด้อ
เผ็ดเท่าไหร่เผ็ดสามเผ็ดสี่
ชิโร่
ฉลอง
ซิโร่
แม่แม่แม่แพทชิโร่
อะไรอะไรอะไร
ซิโร่
อะไรอะไรซิโล
รสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
บัคไลบัคไลบัคไล
แอคชั่น
เขาเขาเรียกว่าธรรมยุทธ ธรรมยุทธก้อย ก้อยเดส
อะไรก็ทำมายุดก่อยวะ
ธรรมยุทธว่าก้อยเดส
ไปได้ไหมเนี่ย ไป เมา เยโด
เอาเจ๊
อันนี้ อันนี้เป็นเจ้าภาพครับวันนี้ เจ้าภาพตอนกลางคืนครับผม
เจ๊มานั่งกับมิวดิ
มาหรือยังพี่ อันนี้คนญี่ปุ่นครับพี่น้อง
แกชื่ออะไร
ทาคาชิ
ธรรมชิ
ทาคาชิ
ทาคาชิ
คาคาชิ
กับ
อ้อยจัง อ้อยจัง
อาจังอาจัง
โอ้ ปากกำนอกคุณเนาะ
พอขั้วมาแล้วผล
เดี๋ยว นั่งมาไกลไม่เข้าอ่ะ
เป็นยังไง
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
เดี๋ยวพี่น้องพามาเบิ่งต้มแซ่บครับผม
ต้มแซ่บครับต้มแซ่บต้มแซ่บไส้หมูโอ้
ครับผม
ทาเบเตมิไตโย
ทำเขาแรกกันเอาออกมา
อ่า
อันนี้อันนี้เจ๊ไงครับผม
เจ๊มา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 ช่วยเจ๊
เจ๊ใหญ่
เจ๊เจ๊เจ๊ใหญ่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานใช่ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ทำงานค่ะสู้ตายค่ะ
เอ้ย
เพื่อน้องๆไม่จริงๆแล้วนะจริงๆแล้วเจ๊ก็อยู่ได้นะ
ใช่ไหม
มาถ่ายปะ
ใช่ถ่าย
ถ้าเห็นน้องๆมาก็คือแบบ สนุกสนุกกันเนาะเราอยาก
ไม่เป็นไรพี่น้ำโค้กน้ำโค้ก
ใช่ใช่ใช่
ว้าวชิมด้วย
อันนี้อันนี้ก็เป็นต้มแซ่บของเชฟเต๋านะครับ
เต๋า
เชฟเต๋า เชฟเต๋าแห่งจำนวน
ไม่ใช่เราแค่นี้มันก็ได้
แห่งเมืองที่นั่นแล้ว
นี่แต่ละบัญชีใช่ไหม
เราจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
อัตลิไม่จ้ะ
โดยโดยโดยเทคโดยโดย texture แล้วรายละเอียดของ texture ของน้ำซุปค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับ
อาตาลิไม่มิวสกุลโน่ เต๋าพักก่อนให้ให้น้องพักก่อน
เต่านั่งเหรอให้
บอส้มจนเกินไป
ให้น้องพักก่อน
บอเข้มจนเกินไป
แต่แซ่บ
บอเผ็ดจนเกินไป
แต่แซ่บ
แก้วเจ๊อยู่ไหนคะ
เททิมดีกว่า
อ้าว
อีหลี
พี่เป็นคนต้มนะเนี่ย
เอา
ไม่ใช่เต๋าต้ม เอาไงอ่ะ อ้าว พูดยังไงอ่ะ
มันเป็นมุก การแสดงนี่การแสดงความจริงมันอร่อยอยู่ จริงจริงอันนี้จริง
no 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 พูดอย่างนี้ได้ยังไง
มันเป็นมุกมันเป็นมุก มันเป็นมุก
เรามาด้วยกันหรือเปล่า
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
จะกลับไปบ้านอะจะกลับไหมอะ
แซ่บครับพี่น้อง
ขึ้นรถกลับคันเดียวกันไหมพรุ่งนี้
ไปส่งพี่ผมด้วยนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
มันเป็นมุกเฉยๆมันแซบอยู่แซบอยู่
อ๋อใช่เหรอใช่
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อย่าสั่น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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาเรียกเขาเรียก เขาเรียกต้มแซ่บแล้ว
เฮ้ย
โอ้นั่นแกะทีเนี่ย
เอาแกให้เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปบนย่อบ่ได้
เนี่ยเนี่ยถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปเจ๊
ให้พวกถ่ายรูปก่อนเจ้
ถ่าย
โอ้โห
เผื่อเผื่อไม่พออยากกินเยอะๆจัดเลย อ่ะ
ใส่ละของค่อยไปใส่ละ
เนี่ยเอายาปอสัน
แล้วแต่
อาหารครับมื่อนี้โอ้สุดยอดดีๆ
โอ้ยขาดหมดแล้วเจ๊
นี่
เยอะเยอะเยอะโอ้
มุมมาเนี่ย
มุม
ไอ้นี่ไอ้ยูกะมันไม่ชินกับคนเยอะๆไง
เอ อ
แซ่บบอกอร่อยไหมแซ่บบอก
แซ่บ
โอ้จะรีวิว
อ่า นี่ครับเราแกะเสร็จแล้วนะครับ
เออ
หน้าตาก็จะประมาณนี่แกะเสร็จแล้วนะครับหน้าปลาก็จะประมาณนี้นะครับการกินที่ถูกต้องของคนญี่ปุ่นนะครับเขาจะไม่กัดนะครับเขาจะหม่มลึก
มุมลึก อย่าเออ บายบาย
มาอยู่ต่อแล้วเราหายใจก็
อยู่ตัวแห้งดู
หายใจก็หายใจก็
เอ๊ะ
หายใจก็ อ้าว หายใจก็อ้ายกุดแดง
อยากกอดอ่ะ
เยเด้อ
เขินเขินเขิน
มันเขี้ยว
เสียสมดุลหมดเราอะ
เอาหลายๆด้วยนะ มันหน่อยมันไม่ได้ถึงรสชาติเลย
อื ม เนาะ
ทำโตๆดิ
จะกินหรือจะกลัว
โอเคโอเค
โอ้ยไปไกลแท้
อื้อหือ
ไปเลย
มาเม้ามอยกันนี่
เค็ม
เข้ม
รสชาติคล้ายๆเขากินเอาเอาเอายังวะเอาข้าวเหนียวจ้ำกันครับอัน เจียวไหม
แน่นอน
อืม แซ่บอยู่ได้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 
คือกันเลย มาครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง
เอาอ๋อไอโอมจะเอากินตอนแรกไอโอม ไปบ้าน เอาอันนี้เหรอ แล้วมันก็ไม่ห่อ
ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะ
เค็มเหรอวะ มันเค็มเลยตอนกินแรกๆมันคือบอกเค็มวะก็คือพอดีอยู่วะ
แบบ มีความมึนของวาซาบิ ให้คำไปซิมาโช
นอนไง
โช บลูทูธ
วันนี้มาโตโยต้าชี ขอให้ทุกคน
วันนี้มาโตโยต้าชี
เมนูที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ได้ได้อะไรครับพี่
ถ่ายจังเลยเมนูที่เท่าไหร่คืนนี้คืนนี้คืนนี้น่าจะยี่สิบเมนู
อ๋อแต่แซ่บแต่มาเนี่ย
แซ่บก็แซ่บก็แซ่บเออ
แต่บ่แซ่บก็ซิมเบิ่ง กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็เททิ้งไป
ถูกต้อง
อันนี้เป็น เชฟพี่อ้อยครับ
เอาเอา
อันนี้ เชฟทีมงานเขาครับผมนี่ เชฟพี่เต๋า อันนี้แค่ยังเลยลูกพี่
แหนมแหนมครับแหนม
แหนม
กำลังขัวแหนมครับ
อันนี้เป็นบ้านเจ้าภาพครับแต่ว่า โอกาสไหนโอกาสหน้าครับผมรอบต่อไปอาจจะเป็นทีมงานแค่ทางนะครับเป็นเจ้าภาพ รอบนี้มาอาศัยเพิ่น
สปอนเซอร์
อันวันทีมงานนี่อันมีของกินหลายพอดีอยู่
บ่
ต้องไปนะคนอาจจะเป็นสปอนเซอร์
อันพ่อไม่เป็นเจ้าภาพเนี่ยโอ้ยขึ้นจนเลยเถอะเนาะผมมีอย่างเห็นแล้วเรากิน
เขาอย่าง
ฮะ
อย่าง
อ่าเห็ดยำแหนมกับอัน ขวานแหนม
โอ้โหสมกับเป็นพ่อครัวแห่งเซจิมงจริงๆเลยเชียวคนคนนี้
ต้องคนหนุ่มคนนี้
ไอเอาไปอยู่เขาจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้
เอาไปอยู่เขาจริงอะไรวะ
เสียดายเนาะถ้าไม่มีแฟนนะจอม
นี่
มองผมได้เลยพี่มองผมได้เลย
ดีขนาดนี้ยังโดนแฟนทิ้งเลย
เดี๋ยว ไปนินทากันข้างนอกคือเราสามคนนะ
เอา ศพ ศพไป
ไม่ช่วยกันเลย
แหนมเลย พี่อ้อยครับผมพี่อ้อยเพจเองครับพี่น้อง
まあまあまあ
うまいうまい。そうですか。
ああ、酸っぱいけど、
はい。
うまいね。
โอ้โหโอ้โห
タイサラダも唐辛子入れます。
日本の
แปลแปลแม่แปลแม่
日本のレタスとかキャベツとかの方がマヨネーズかけて、
サラダ。はい、違う。
แปล
これは
ย่างกินได้ร่างกายมันจะแข็งแรงเหรอวะ
もうちょっと熟して
เอาเป๊ะ เป๊ะต่อเป๊ะได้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 
เอ็นซีแปรเอ็นซีแปร
เป็นสลัดแกจะทำเป็น
อ่าเขาบอกถ้าถ้ากิน
แต่ว่า
タイの人はせっかちなんだよね。
น่ะ
うん。
ไอ้ภาษาของไอ้
な、なったらすぐもうすぐ取って、こう切って食べちゃう。
มันก็ต้องทำแบบนี้ แต่ว่าของญี่ปุ่นนะมันก็จะเป็นเป็นไอ้เลตาสึกับไอ้
เอาคนเปลี่ยนคนเบาแต่คนที่สัมผัสกัน
タイ語に
เขาขัดกันมาที่คนเปลี่ยนคนเบา ล่ามกับคนว่าล่ามกับล่ามคนญี่ปุ่นเนาะ ก็ทำกันบาด
เออ ครับพี่น้องครับ จบไปครับค่ำคืนนี้ กะ พากันลำลากันแล้ว มื้อเช้าจะว่ากัน ทีมงานเฮากะ โอเคครับผมแต่ละคน เรียบร้อยครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดมื้อนี้โอ้ยขอบคุณด้วยเพิ่นหลายๆม่วนอีหลีอันนี้ก็โอ้ยปันตายเนาะเจ้าเนาะ
อืม
ฝันดีเด้อพี่เด้อฝันดีครับผม ฝันดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม สวัสดีครับอ้ายผม
สวัสดีครับ
ครับมื้อจังว่ากันครับผม
เบิ่งไอ้ดูแลไอ้แล้วเนี่ย ดูแลไอ้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
แล้วสิไปแล้วนะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อจะว่ากันครับ
ออนแอร์พูด
สวัสดีครับผม เจ๊ เจ๊ เจ๊
เบอร์สภาพโอ้ยตายแล้วเบอร์สภาพ เบอร์สภาพนะ
เก้าโมงแล้ว
เศร้าเศร้าอุ้ย
เก้าโมงแล้ว ดีใจน้ำนอนกัน
เราอยากทีมครับเราอยากทีมเลยโปรดิวเซอร์ออนแอร์ ไหวไหว
เป็นแม่ครัวมาเห็ดกับเขาวกินแล้ว
มาได้ไงเนี่ย
หาเห็ดกับเขาวกินครับผม
โอ้หน้าไม่ครบใช่
บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องครับ
บรรยากาศยามเช้า
แต่ละคนโอ้โห สุดยอด
ไม่ได้เอาบรรยากาศเอาสภาพ
สภาพตอนเช้าครับพี่น้องโอ้ยโต๊ะตอนนี้
ใจรัก
กินกาแฟครับแต่เช้า ข้าวต้มจากเชฟ
ทำเพื่อคนดูสี่สิบกว่าคน
ยังไม่ชิมเลย
หน้าตาไม่ได้ต้อนรับแขกเลยนะสภาพนะไม่ได้อาบ
ข้าวข้าวต้มกุ้งเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ข้าวต้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับผมขอบคุณเชฟนะครับ ขอบคุณนะครับผมอันนี้เชฟสั่งเขา
ไม่ถึงอะไรกระปุกเนาะน้ำส้มไหม
ข้าวต้มครับพี่น้องเช้าๆครับ
เสื้อ กินเผ็ดไม่เอาเปรี้ยว
อืม
น้ำปลาไหม น้ำปลานมน้อย
ไม่ครับพอดีครับผมกินเศร้าๆครับพี่น้อง
เอาไหมไหม พี่ว่าถ้วยมันเล็กไปไหมหนู สำหรับพี่นะ
สำหรับผมด้วย
เนอะเอาเปลี่ยนถ้วย ใส่ใหม่เป็นทีเดียวได้อิ่ม เป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอเลี้ยงไม่ดูกำลังแขกเลยนะ
ห่อครับผมพี่น้อง
กินแล้วห่อกลับบ้านด้วย
ครับผมเรื่อยห่อให้ครับ อันเป็น อ่าอ้อมน้ำไม้ เอ้ย หมู
จิ้มเหรออะไร
อันนี้เป็นข้าวต้มครับพี่น้อง
มันมีหมูอยู่
ทีมงานเราคือเป็นโอ้โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ มือขึ้นนักบ่ลูกพี่ โอ้ เริ่มบ่ไหวละ ทีมงานเริ่มบ่ไหวแล้วนั่งเฝ้าโถแล้วตอนเนี้ยไป เฝ้าโถเลย ไปเฝ้าโถแล้วไป
ยกเลยยกแพ็คเลย
อ่ะ let's go
ไป
ลืมอะไรกันเปล่า
ไม่ลืมครับ
โอ้ขวัญกลับบ้านด้วยเด้อ
หน้าแรกของ Android ที วี
ฮากาชิอาริกาโตบ๊ายบาย
อ๋อ
อันนี้ก็ตัวไซมัสตา บาย ว้าแดด
ไปแล้วนะครับพี่
จ้า
ซื้อ อัน
เดินทางกลับครับผม
เดี๋ยวจะเลี้ยวให้แบบฟวบเลย
อ้วกแตก
ทิ่มเลยอาทาเกชิอาริกาโต
ありがとうございます
ありがとうございます。
バイバイ
また海ね。今日は行く？今。
ครับผมพี่น้องอย่างที่ว่าไว้ครับ ความสุขมันอยู่ได้ทุกที่นะครับ
สุขแบบซีเซลเลยวันนี้
สุดยอด ทีมงานเขากับตามสภาพครับผม เจเขาก็ยังอันนี้อยู่
ありがとう
สุดยอด เอ้าครับผมพี่น้อง พออำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม